การถอดหลอดไฟเดิมออกมาจากตัวรถนะครับ จะเห็น หลอดเดิมครับเป็นสีเขียวๆนะครับ ตรงนี้ง่ายๆครับวิธีการนำหลอดเดิมออกนะครับ ให้เราทำการจับที่ตูดหลอดตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดขึ้นมาทางด้านซ้ายมือครับ ก็สามารถนำหลอดออกมาได้แล้วอย่างนี้ แล้วก็กดที่ตรงแป้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดออกกดออกมาอย่างนี้ครับ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับการเปลี่ยนนะครับ การถอดหลอดง่ายนิดเดียวครับ การเปลี่ยนก็ง่ายครับ ปลั๊กเนี้ยทำมาที่ตรงรุ่นครับ เสียบเข้าไปครับตรงนี้เลย เสียบไปอย่างนี้ครับ นี่ปลั๊ก แล้วก็นำหลอดเข้าไปเสียบได้เลยครับ เมื่อกี้เราหมุนขึ้นมาทางซ้ายนะครับ เราก็ต้องกลับไปทางเดิมครับ ปลายสายก็จะอยู่ด้านซ้ายแล้วก็หมุนกลับไปครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนไฟหน้าในรถ Honda Civic เอฟ ซี ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวไปดูลำแสงที่ได้กันครับ ตรงนี้เปลี่ยนเสร็จสองข้างแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูลำแสงกันครับว่าใน Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี แล้วให้ความสว่างขนาดไหนครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลังตรวจเช็ค ระดับไฟหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับ เปิดฝากระโปรงด้วยครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูลำแสงในเครื่องตั้งกันก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ แสงคมๆเลย สำหรับคันนี้จะติดตั้งเต็มระบบครับ ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟตัดหมอกครับ เดี๋ยวมาดูหน้ารถครับ นี่ครับ ไฟต่ำ ไฟตัดหมอก ก็ตัวนี้จบๆเลยนะครับ ความร้อนต่ำไม่มีความร้อนนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหากับไฟหน้าไม่สว่างในรถรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ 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 ครับ ท่านจะได้หลอดไฟที่ได้มาตรฐานและไฟหน้าที่สว่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบรีวิวในรถ Honda Civic เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ